คลิปนี้พามาหาซื้อมอไซค์พี่น้อง พามาดูมอไซค์ อันนี้เป็นยามาฮ่า ตัวนี้90,000กว่า 90,000กว่า แต่ว่าทรงสวยเลย เนาะ ชอบคันนี้ว่ะ มันจะไม่ลำบากไปหน่อย บ่ลำบากมาเลย รถเนี่ยก็รถแม่ขี้เต่าเขาเอิ้น <laughs> นี่หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube อันนี้รถแม่ขี้เต่า เพราะดากมันคือแมงตักเต่านะมันว่านี่ดากมันสวยๆคือแมงตักเต่าเลยมันเรื่องแมงขี้เต่า เนี่ยเขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว คันไหนตี มาลุ้นกัน เดี๋ยวเขากำลังเช็คอยู่ พามายามเบิ่งรถอันนี้ก่อนเดี๋ยวบัตรเอารถมาสิพายเบิ่งทีหนึ่งเป็นยี่ห้ออะไร แต่ตอนนี้ดู ตัวนี้ สนใจแต่ตัวนี้แหละ ตัวนี้กับตัวนี้ เครื่องบล็อกเดียวกันเลยพี่น้อง ยามาฮ่า มันเป็นร้อยเท่าไหร่ล่ะ เครื่องเท่าไหร่วะ เครื่องเท่าไหร่ 4 จังหวะระบบระบบน้ำ สูบ15 รถเนี่ยมมเนี่ย คือเรียกเครื่องกี่แรงม้าทำไมไม่มีบอก155 155แรงม้า แต่เครื่องบล็อกเดียวกับตัวนั้นเลย เพราะว่าเบิ้ง นะเครื่องบล็อกเดียวกันแต่ว่าหางจับมาใส่เป็นรถกระเทยอันนี้เป็นรถกระเทยเฮ้ยรถกระเทย อันนี้ออกเป็นแม่นนิดหน่อย แต่ว่าเครื่องบล็อกเดียวกันนะ155เหมือนกัน ตัวนี้ล้อใหญ่ แต่เขาว่าตัวนี้ราคาสิถูกกว่า ตัวนี้มันจะอยู่70,000กว่าตัวนี้90,000กว่ามันผิดที่รูปลักษณ์ของมันรูปทรงมันเนาะเพราะว่าไอ้นี่มันเฟรมใหญ่ดิ นี่ล้อใหญ่ ได้ล้อใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ตอนนี้คันที่เราซื้อ จัดสดไปเลย ไม่ต้องผ่อน เย้ PCX กำลังรีเซ็ต เซ็ตค่าเซ็ตค่าเซ็ตค่า
ไม่ขู่ว่าจะไม่ให้เปิดร้านก็ได้
โอเคจอด
ดีละงั้นเอาแบบนี้แหละสำหรับทั้งห้าคนนั้นเดี๋ยวฉันจะจ่ายโบนัสเงินเดือนให้เป็นพิเศษเลย ส่วนนายก็ช่วยฝากไปแจ้งให้หน่อยก็แล้วกันนะ
เบิ่งหยังบุ เป็นตัวล่าสุด แม่นปะ
ล่าสุดเลยว่ะ
ล่าสุด 160 160 cc
ไม่ถอยจะมาเลย
ไม่ถอดด้ามก็ว่า แตกต่างเลย
ดีแล้วดีแล้วที่ฝ่ายบนนั้นเนี่ยตัดสินใจซื้อ
แม็ก นี่ เสียงนิ่มดีเลย
จอสี นี่ไฟ มันแบบไม่ ไม่หนา เรียนไร
หน้าดีไลท์
ไปต่ำไปสูงคือบัตรอย่างเงี้ยเขาได้บ่
ไป สูงแห้งตี
สวิตมันไม่ได้อยู่นี่เนี่ย
ระวังว่ะ
สวิตอยู่พี่ได้เลย
ไปอยู่ใส่
ก็คุณรู้เลย
มันโอ้ยพี่
แมน
อันเป็นไฟสต็อปใช่ไหมวะโอ
นี่ดันขึ้น
้ เพราะเป็นไฟสต็อปใช่มูก็ได้
ครับ
อันนี้สูงอันนี้ต่ำ
แมน
อันนี้เด้ อันยังไฟเลี้ยวเด้
โหมดครับไฟเลี้ยวอยู่ล่าง
โหมดยัง
เดี๋ยวโหมดนี้นะ เนี่ย
มันเป็นโหมดเกี่ยวกับหยัง
พวกตั้งค่าหลายๆอย่างครับ ว่าบ่จำเป็นกับบ่ได้เรียนหยังดอก
มันควบคุมหยัง
พวกนี้แหละพวกตั้งค่าภาษาพวกนี้นะครับตั้งค่า
โอ้ บ่ได้เกี่ยวกับตั้งค่าความเร็วดอกมันบ่
บ่ครับบ่เกี่ยวกับ
อันนี้ยังนี่
อันนี้ traction ครับเนี่ย อันนี้คือเขาปิดเปิดตลอดนะ traction control คือระบบกันลื่นนะครับระบบกันลื่น
อันนี้คือ
ถ้าสมมุติว่าเขาสิปิดนะกดแชร์ไว้ครับตรงนี้จะขึ้นอันนี้คือปิด traction ครับตอนล้อร้อยเบิร์นได้ มันจะบ่มีการลื่นนะครับแต่ถ้าเขาปิด เขาเปิดแล้วนะครับ วัด balance
เป็นอันนี้ปิดบ่ได้บ่อันนี้ไฟนี่ติดตลอดมันบ่
วัด balance แม่นครับตัวนี้จะติดตลอด
อันไฟนั่นนี่
ตัวนี้จะเป็น จับความเร็วนะครับ จับความเร็ว
ว่าไฟบุ้มมันเนี่ย
อ๋อตัวนี้เป็น ABS ครับ ถ้ารถขับเคลื่อนไปปุ๊บมันจะดับเอง
โอ้
พวกเนี้ยคือตอนเนี้ยจับมันจับ GPS อยู่ล้อหน้า ล้อหน้าเคลื่อน GPS ดับครับ
เดี๋ยวเริ่มปีแล้ว
จับล้อหน้ามันบ่
ครับใส่ยากใส่ยากอยู่ได้รถรุ่นเนี่ย
แล้ว เอิ้นเขามาบอกมาฟังรายละเอียดบอกสู่ฟังนำแน่หน่อยนึงสิว่าไฟข่อยคือค้างตลอดที่ว่าซั่นนั่นบ่
พอรถรุ่นนี้ใส่ยากอยู่ครับเพราะมันเป็นไม้
แม่นบ่ มันต้องทำความเข้าใจกับมันด้วย เครื่อง คิ้ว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 
คิวสีครับ
คิ้วสี
สีทอง ขี่แรกๆตัวบ้านหลายคนเลยนะครับจ้างรถผมคิวยังไงโอ้ยสีทองใหม่ครับ
สีใหม่ดิ
ครับสีทอ
สีใหม่ๆดิ
ทอนใหม่ รถบนท่านอยู่ความห้อนนะครับ เอา
พูดแล้วก็สิประมาณจัก ขี่เป็นอาทิตย์พุ่นสิเซาเหม็นบ่
ประมาณอาทิตย์ ถึง2 อาทิตย์ครับอยู่ที่การใช้งานรถคือกันไอ้คิดตัดตัดแตดมือละโล2 โลเป็นยัน
อันนี้ใช้กุญแจอันนี้ใช้กุญแจมัน
ตรงนี้จะเป็นระบบ keyless ครับผม
อืม
จะเป็นรีโมททั้งสิ้น
เออ
เอาเส้นเห็นนะเส้นเห็นนะ
เส้นหยังอีก
ตัวนี้จะเป็น keyless นะพี่
เส้นหยังอีกบัดนี้
เส้นผู้รับเงิน
keyless เรารีโมทวะ
รับเงินหยังบัดนี้
ที่มาอยู่ทั้งนี้เดี๋ยวผมจะรีโมท
เออก็รับอันเส้นรถ ปล่อยเส้นเป็นนี้ดอก
เดี๋ยว
ปิดอันนี้ก่อน
บอกเจ้าของรถก่อน
ตรงนี้จะเห็นว่าอะไรยังจะเปิดว่าอะไรนะครับ
เออ
กดกลับมาเป็นสีเขียว
อืม
กดลงไปแค่นี้ครับ มีเสียงมีสัญญาณไฟรีโมทเขาหมุนรอบแรกนี่คือเปิด เบาะนะครับตอนนี้เบาะผมเปิดไปอยู่ ตอนนี้เบาะผมเปิดไปอยู่เอารถไป
อืม
ตรงนี้ครับ
อืม
ทางน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะพี่ข้างบน
น้ำมันเปิดน้ำมันกดข้างบน
ครับ
อ๋อบอกไหมก็จะใส่อันนี้หลายเด้ใส่เด็กน้อยเด็กคนเป็นคนตัวนี้ ใส่ข้างบน ใส่แบตเตอรี่อยู่ทางใดตัวนี้
นี่ครับ
แบตเตอรี่อยู่นี่เห็นบ่
เนี่ยเงียบไปเห็นแล้ว
โอ้เงียบเห็น อุปกรณ์มีให้แล้วไขควง
ไขควงกับหัว
หมวกกันน็อกมาใส่รถถึงมัน
เออหมวกกันน็อกมาใส่นี่ก็ได้
มัน
เออบอกวิธีการใส่เข้าในรีโมทยังทั้งหลายแหล่นะ
รีโมทส่วนหลายครับมีหน้าที่แค่หนีบหัวกางเกงครับ
บ่อันเนี่ย ว่าซุ่มนี่ไหม
ในกระเป๋าหัวกางเกงอ๋อสวิตช์
แม่นซุ่มสวิตช์น่ะซุ่ม
อันนี้เขาหมุนอีกรอบ
อืม
คือถ้าเขาอยู่รอบนี้เนี่ยเขาสามารถหยิบต่อได้เลยนะครับ ถ้าว่ามันอยู่ในล็อกนี้เขาย่างหนีมันจะมีเสียงเตือนนะ
อืม
ว่ารีโมทเขามันปิดบ่สุด
อืม
รีโมทจะมีระยะแค่เมตร50บ่เกิน2 เมตรนะครับถ้าเกินนี้ก็คือรถตัด แล้วสวิตช์นี่ส่วนหลายบ่ค่อยได้ใช้หรอก ตัวนี้จะเป็นไฟต่ำไฟสูงนี่นะครับ นี่สต็อปไฟ
อืม
อันนี้ไฟต่ำกดถ้าเขาดันขึ้นปุ๊บจะเป็นไฟสูงนะครับ ตัวนี้ ตัวเนี้ยรถมันเปิดโหมดกันลื่นของอยู่นะครับ traction control ถ้าเขาอยากปิดในส่วนไหนมีแต่เด็กง่ายวัยรุ่นหรอกปิดกัน
อืม
อันนี้คือปิดนะครับปิดการใช้งาน
อืม
เขาอยากเปิด
กดค้างไว้
ขนาดขับขี่
อืม
หรือถ้าว่าเขาขี่แล้วเขาปิดเปิดนะแม้เขาปิดปานใดมันก็เปิดให้เขาคือเก่ามันเป็นความปลอดภัยระหว่างตัวรถกับคนขับขี่ครับไอ้ตรงนี้
อืม
จะติดตอนเขาสตาร์ทนะครับตอนรถเขาบ่ทันได้วิ่งพอเราเขาหมุนไฟตรงนี้จะดับเอง
อืม
นี่คือเป็นระบบ
อืม
ABS นะครับ
อันนี้ได้บัดนี้
ตัวนี้เป็นโหมด ให้ดิเขาเปิดเนี่ยเขาขี่ไปแล้วเครื่องเขามันห่อนนะ มันห่อนมันจะดับเอง ถ้าเขาปิดไว้ เนี่ยปิดเปิดมันจะมีโหมดอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เขาเปิดนะครับนี่เขาเปิดไว้
จ้ะ
ครับผมแล้วตอนรถดับไฟตรงเนี้ยมันจะขึ้นกระพริบ แล้วถ้าเขาเปิดโหมดที่เนี่ยถ้ามันดับก็ต้องสตาร์ทใหม่นะครับ บิดคันเร่งนิดนึงมันจะทำงานของมันเอง
อืม
แต่ถ้าโหมดเนี่ย มันจะใช้ได้ต่อเมื่อขาตั้งข้างเขาไม่ได้ลงนะครับถ้าขาตั้งข้างลงปุ๊บเขาก็ต้องสตาร์ทใหม่อยู่ดี สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ
ขี่ยากอยู่เด้อพี่น้อง
จะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่น
อันนี้เป็นไฟฉุกเฉิน
อ๋อเป็นไฟหมากไฟนี่ไฟฉุกเฉิน มีไฟฉุกเฉินด้วย รถรุ่นใหม่ๆที่มีครบ
เวลาสตาร์ทตระกูลฮอนด้า แล้วจะตัดขาไส้ กำน้ำหนักเติมนึงอยู่น้ำหนักที่เขากำต้องเติม
กำแน่น
เพราะว่าคือนึงมันจะ เพื่ออาการมันกำถ้าเขากำอย่างเงี้ยนะเป็นเขาบิดรถกับว่าไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นที่ว่าถ้าเขาจะตั้งเนี่ยมันจะมีที่มันจะมีเผื่อมามั่งละบิดรถนะ เกิดเขากำตัวนั้นล็อก เขาบิดตัวนั้นพอรถเขาสตาร์ทติดปุ๊บเขาปล่อยพอดี ขนาดนั้นก็ปล่อยแต่ถ้าปกติเขากำนั่นปุ๊บก็กดนี่บิดเลยครับมันจะปิดทั้งเลขสำหรับหัวฉีด
กำเบรกจักแน่นๆจักหน่อย
แมนอันนี้นี่นะครับ เป็นระบบไร้ซีเป็นยูระบบนะครับ สายชาร์จตรงนี้
โอ้ชาร์จแบตได้พร้อมชาร์จโทรศัพท์ได้พร้อม
แต่ ผมอยากแนะนำให้ใส่ตอนขับขี่เท่านั้นนะครับ
ถ้ารถจอดบ่แนะนำ
เหมือนรถกระบะเขาเลยเขาเปิดเขาเสียบขับขี่ แต่เขาบอกว่า เขาไม่ได้เปิดขับขี่อ่ะเขาชาร์จแรกๆครับว่าเป็นอย่างเนาะหลังๆมาอายุแบบมันจะสั่นลง
เนียน
เพราะแบบตัวนี้มันเห็นแค่6 แอม 6 แอมมันแบบ
นี่เดี๋ยวเขาเปิดกุญแจคือไฟติดเลยแม่นบ่
แม่นครับตัวนี้จะเป็นเดลไลปกติเลย
ไม่ต้องสตาร์ทก็ติดเลยครับ
แม่นครับ
แม่น
ตัวนี้เขาหมุนได้เลยแม่นอันนี้เปิดบล็อกเปิดแม่นครับเปิดก็
สตาร์ทได้เลย
ได้เลยครับกำหางครับผมกำเลยครับ
ยังนิ่มดี
ตัวนี้จะเป็นประมาณนั้นอีก ก็หามันมีเจอไปหาที่บ้านเรื่องถึง
โอ้ย
หางเยอะ ว่านี่
ไปเข้า
วัดรอบ
เข้าขี่ไปนำศึกษาไปนำ
อันนี้จะเป็นความเยอะนะครับ ตรงนี้หมดตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเท่าไหร่ นะครับผมจะเป็นหมวดปกติเขา
นะพี่น้องนะศึกษาไปก่อนให้เขารถเขาศึกษาไปก่อนเข้ามาเบิ่งข้างนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ร้านไหนตีเดี๋ยวพามาดู พามาดูพามาดู นี่ไง บริษัท PCY Trading จำกัด นะ คลิปนี้ก็จบซ้ำนี่แหละพี่น้องจ่ายเงินสดเรียบร้อยซื้อสดๆเลย บ่เส้นจักบาท ใครสนใจมาได้เด้อ PCY สาขาได้ดีสาขาหนองเรือ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ